สำหรับ Ford Everest สิบ นะคะ ตอนนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะ ใครที่ยังขับรถเก๋งอยู่นะคะ อยากอัปเกรดตัวเองให้เป็นรถคันใหญ่ขึ้นนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวเยอะขึ้นนั่นเองเนาะก็เอามาเล็งรุ่นนี้ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะราคาค่าตัวนะหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเป็นราคาพิเศษมากๆค่ะ และที่สำคัญนะได้ช่วงล่างเดียวกันกับตัวหลัก สอง ล้านเลยนะคะไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ไฟ C-cam รูปแบบ แอล อี ดี มีมาให้เลยนะสำหรับด้านหน้าตกแต่งด้วยกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้ค่ะล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วค่ะ ยางกู๊ดเยียร์นะคะ ขนาดยางเดิมอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ หูกระจกเนาะตัวนี้ปรับแล้วพับไฟฟ้า เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีราวหลังคามาให้ค่ะ บันไดข้างมีมาให้นะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ คาท้ายด้วยสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Everest นั่นเองนะคะ อยู่ท้ายกระบะแบบนี้เลยนะ ท้ายกระบะนี้จะเป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็เบาะแถวสามก็เป็นแบบ manual นะคะสำหรับความปลอดภัยด้านหลังก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังไว้ให้นะคะ มองเห็นมุมองศาได้อย่างชัดเจนค่ะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะคะ พร้อมกับโหมดการขี่ถึง สี่ โหมดเลยค่ะนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าขับขี่ง่ายๆนะ เกียร์อัตโนมัติหก สปีดตัวนี้ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวของคุณหรือยังคะ ในราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าสนใจจองรถกับหมวยได้เลยนะคะ